เลยฝืนแเพิ่นนมาเท่านั้น่ไผอีเสากวยเออไเสากวยอีตไฟมือน่าอืมนั่สือเสากวยไพคนหาชางสุอเสากวยมีแต่มาเลยมากำเจงอยู่เกินนเสากวยเนา้อวลาอีเสากวยเด้น้น้าน้า้าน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 าน้้้าน้า้าน้าน้าน่าน้าสาน้าน้อ้วนานาน้า้นา เราไปเนาะเราป่ะเจ้ามาตีเซ้หนินาข้าวเนาะนาใส่เนาะจ่ะแฟร์เะสบายดีเลยน่ะแสงน่ซ่านะบ่าวน่ะแฟร์เนาะถูกไรดีบ่นเอสซีเบาค้ำแสงสบายดีเนาะมื้อนี้พี่น้องสิพากันออกไปตักยินดั่มินสมดั่เนาะกับน้องสุกพี่น้องน้องสุกเพิ่งมามาดี้มาจะสองตาอูด้วยมาแบบแสงเับอไปกับมอสู้อ่ะ ส่วนเดี๋ยวไปไปว่าส่วนส่วนคอคนส่วนเดี๋ยวส่วนตลาเป็นชามบ้าคนไดีปเรืองคนมาเีงตาเขแหงอ่คนละจเลเฮ้ยจะปกปูแม่จะไว่ามีกางงกนเดย่เรียกเรื่องกลังหลอกหอเรียเองมันแหงบเราบัลล์แหงบนแล้วไ่ได้ใส่ถัว่าได้หนีพี่นอมันเป็นหนาทีตอนายคลิปนี่เล่นได้หนาที ทุอาไปใช้ไปกินตำนาะกินตำอยู่นะเหรอเนี tam, ่อนเมื tam, yeah. ่อพมีหมู oh. ่ไปก็เลย่มส่วนนะหวหลาดกับในแสงเป็นจะไปน้น้องพอยาไปกับไปน้ะเปนไปน้ำสุบส่วนไหไปใส่หันไปน้ำเจ้าง็ไปจะว่าเสือพดเป็นไปเดียวพอบริโตอบดจก่จ้าพดพอแเงสบาเเส็จไปแบบเน้ยมากเวลาบุ ท่านชวนไปหาผู้สาวหนอ่อยไปเออเออคือเอาว่าแหกอะไปห้ามาใส่นจนได้เด็นดนะน้าคือเนี่ยนะแบบเสียนนี่เนาะคือเสียดเนาะเสร็จทำมาแล้วชวนกับ,บสิโตกอีกเลยนี่ได้อีซังมาในแต่อันนะค่ะ ได้ปลากระเพร์กเพ็ดสองโลโลเท่าไหรเปกลอยหกสิบบาทหกบาทปลามันจะเนื้อคงกขะเช่นหนึ่งเช่นเนาะโหเห็ดเผาะมันมีมแมงกีนูนมีปลาปลาปลาแซ่แข็งเหมยค้างกบอลเดข่อยน่อขาดวเ่าไหนกิจยายูเออขาเยเนาะขกไปหันน่อ ทีแรกค่อยคิดว่า้อค่สิเฮ็ดจังได๋เนาะเดีสิได้ปลามาก็ได้เอามาสิี้มาลเอามาไอยู่ตู้เย็นเจ้าขะคปาว่าโอ้เ็ใส่แต่เบียร์ใส่ครั้งอันนี้เฮาก็ปเพราะว่ามันมีแนวันน่ะเด้ระบายน้ําอยู่แ่โอ้สาตกมั้ยจอไปกินชมําอยู่นอเนาะพี่น้องน้องเน่มือมื้อนี้ถ้าฝนตกแฮงๆกบ่ให้มือได้มืออยู่่เตมเบิดประจเสือกันคนน่ะ อ๋อคนต้มแห้งกรยันทาามือมันมีองเมื่อมันจีบเห็นวงทาเน่คนนงโหเลยพี่นเ็นยูบ่ว้าวเลย ปลาสีขาวสิอีกยปลาสีคืนเ้นน่เฮดแต่กจี๊อีเน้น่งเลยไปพี่น้องเดี๋ยวไปพบพอกันอยู่คุณเหล็อยู่บทไปกินนะเดี๋ยวไปเบิ่งนวาหาใดพี่น้องชาวนแล้วทุกคนตักลุ่มสดครับตังปมาณกินโมกินอะไนสดจากซีเดอม์ตันะ่ตงนี่บ่ตำทะเลตงกิโล แต่ว่าเอาภูม่าเลยวเขียนๆเอาภูมิต้นปเตําร่นทะเลึงกิโลนั่งเด็ก็เอาเงินกั๊กสี่เนาะันเคยพากั๊สี่าเช้ามาเนาะอะไรเ้าโบูแจกเลยหือเาบจก่หพ่าเพด่มาเพ่อนเพ่นมาแล้วกอซี่เจ้าแม่ไอซี่ด้วยบหย่านมาเป็นผู้ไม่สำหรับแจ๊กผูใดจพาผูใดมา เล pies, ่เหมือนแบบเพม่อนเหมือนแต่แสงนกฟ้าหนำอ่ะไอีเสากวยไ่เสากวยอีโต้มือนะอะอันสื่อเสากวยไพคนหาตั้งสื่อเสากวยมีแต่มาเลยมาคำแจ้งอยู่กันในเสากวยนกฟ้าอีเสากวยเด้มือนห้ากะมัต่างไพ่คือเสากวยเออเจ้าบุหูดอกเสากวยไพโต้ดอก่บอกออ อเดี๋ยว่ายสมด้าก่อนพี่นอะเอ๋ยองดีละไอจาหล่อไนทำอะไรก่อนนะครับวุ้กสุกก่อนมาไปช่องตู้คิดอะไรอยไปไปไปถ่ายคลิปเลือกไปไปเมิองไปไปถ่ายคลิปบเคยเห็นวะขอไปเหรอเธอหนึ่งเธอไปอ้าอย่างไปถ่ายคลิปรอนั่เมื่อวานได้ไพไปถ่ายกับแซนวิวแซนวิวไปถ่ายสองวิว เซนไปซ้ำพวิวเนาะเขาไปถ่ายเหรวิวบ่ขึ้นเนาะมันต้องแบบสไตล์แบบกายกับบัวเงหาพันวิวต่างผัวเขาเลาะถ่ายเฉพาะ r วกต่ดาเดียวของปลาเลยจะถ่ายได้บ่มาไล่มาได้ถ่ายนะถ่ายเมล็อกต๊องแตกไปแต่ว่าอย่าไปไหนไบ่ได้พักแซงก็เคยไปเทื่อนึงมั้ยไปเบิ่งปีใหม่ไปลินไปหัวไปชื่อได้ดีกว่านอ่อนอยู่บ้านในข้องไหนจะลายเนาะ ท้องลายเขานานาพลพลตกเลยจะว่าลายแต่เฮ็ดพออย่างเดียวบ่บ่มีเฮ็ดปวกบางตอนหน้าหน้าตอนนไหนตอนไหนเฮ็ดปวกมันจะเฮ็ดปวกเกิดปพราเคยคือใบนี่เคยเยียว่ามีเฮ็ดบวกกันยังนั่นเฮ็ดปวกยังบ่ทันไดิกลิมเพื่อนดิเห็นอยู่ั้ไยกับบ่มีเดือนหน้าไปโดดพี่น้องตองตะอูร้ายเครื่องเฮ็ดปวกเฮ็ดเพราะเครื่องกัดปากเฮ็ดหลงอก็ดหลงเฮ็ดนะกฮ็ดหลงอฮ็อหล แต่ก็เของอยู่หารแล้วพแพงเนาะแม่นก็เขอกินกินอยบางอย่างกับแพงเออเส้นเส้นเบียร์เออเบียร์เบียนะแพ่งเอามาเซ็ตกับเซ็ตน้ำชัดนยกินกินกินอย่าสุขิดจือเสียงกันเด้อต้มกุ้งสดตกลานเด้อนะบ่าวเด้ออย่าสุขิดกันเด้อ มัน mà xong rồi, เนาะเพ็ดมา à, เลย ừ, à? <laughs> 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 và đây <để này>? ตัวน่ะตัวตํา <laughs> ừ. <laughs> <vó> sụp nó <laughs> <Thế tín cười> <tổn cười> ออืมเขียวหน่อจ๊ะเนาะคนเดียวก็มาเนาะอย่างั้นเนาะอย่าอับญ่แพี่หน่องอยู่ไกล่เนี่ยก็ผสวนเนาะว่าสวมขม่ากับผสมอีกรอบ่สมขม่าด้วยเอใครสุดไปกินนะข้าวบะข้าวเกี๊ยวพิเศษเนาะอันนี้ก็บรรยากาศดีเลยพี่น้องอันนี้เป็นยางเข้ามาเป็นซอยลังบ้านครับเนาะเป็นตู้เป็นตู้อยู่ Có sao nói mà gì đó Mình về mình, mình lập lập nào à. Nhìn như này họ mới thấy cái gì vậy đó lại như này họ Nhìn này họ này họ Không phải, phải Nhìn như này Nhìn này như này ยังไงล่ะแม่ค่ะจะเรีวมาสูเนาะตบดิยังดิโอ้แต่เดีย๋ยวไปไหวอยู่ห้องนี่ของซุกวะแมนแท้ๆเดิเนนี่แมนมือนันทานแมนโลดไงเดี๋ยววันนีอออไปสอนบ้านในห้องเนาะเออหลับเนาะมันจะคุ่นไงฮแเดีย๋ยเอาไปเต๋อไม่ผูกจัเนาะไม่มีหรอกไม่หลอกมันไปอยู่ในห้องยังไง ยังมีคนเอามาใช่เปลวว่าเราใครเ้าพิกกันเด้เราแกวซื้าเลือมาถิมกินอันกินยุงแลบนี่ไม่นัดก็ไป จิกซี่ก็พอไมนีแซนบอแซนบอกบากแต่รานจะได้ใช้ต่อบวยใจนนาแล้วนะคไอเราชวนไปลิีนหน้าเราเป็นคนปากเสพว่ะอืมคนหน้าแหกไอใส่คนโกซิ้โยบันทาขอทานอดีเยวโกเป็นหนังเงินชี้ัยโบอึดสอนหน้าตั้งหอลวะ เราจะอันดูแพงใหญ่ค่ะโอ้เขาทำงนัานนะเชฟบ่ถึงแก่แล้วเนาะแต่แหละว่าจะให้น้องรัดมากับน้องสุกมาสองคนเนาะบุคคืออันดับปันใดพี่น้องเพราะว่ายังไงเสาร์อยู่เนาะฮะยังไงเสาร์คือยังคือยังเสาร์โอ้คุณสาวสุก แงหยุดเบียงต่ำเขา้าเบิ้องบเงในบัญชีก็มังตเอรนั่งก่อนตาหมไปบพูดเบาๆยางไงฮะ้อนึงบุได้ตกัวเขาเลยขงสามคนเลยสี่คอรดแงเป็นสี่แน่นอนตอนนีนเนาะโอ้วจะ่ว่าเขาบางแาฮะงเือเท่านั้แล้วเนาะ สัตว์จะสีมาพูดเลยหลูกลงซื้อเจ่อสัตว์ทองก่อนจะยากเนาะจะสัตว์ทองกระบอกกระดันนางอ่ะจอนตี้ตัวหอยได้เป็นต้นตัวก่อนตัวแบบเมื่อนั้นแมวอยู่ในห้องวะไอ้เพคนไปส่งอยู่ห้องพี่หยันเนามาตัวผ้าผ้าอ้ายไปเอาเครื่องอยู่ห้องแม่มาสั่นอ้ายดื้อมาสั่นไปบังงัวเรื่มออกในห้อง งูเรื่มออกมันเข้าห้องอ้ายแล้วไปเอาอันนี้มันนานมากแถวสันวหงเข่าแป้นทองเข่ามาพีก้อนเห่นปะพอหิงูเลื่มออกทั่วแล้วจ้ะงูเลื่อมออกไรควบในควบอีกมันตอดบ่บ่เนี่ยตอดเลยเอองูเลื่มออกลายตอดส่วบ่ตอดน้อาตอดเอาได้ห้า่งงูอันนั่นเนาะตอดตอดเอาตอดเพื่อนบริตอดคอได้งูเลื่อมตอดเพื่อนตอดเพื่อนอีกส่วนเนาะ มาคนมาคนผิดใจบ่บ่โมมีผิดไม่ผิดเองเขาหลีกผิดออกหมดแล้วงูไม่หอมค่ะมงรบนบอกใหหอม๋ยวก่อนัมมีผิดจงถ้าผิดออกมตาซืตอๆชื้นๆสงางูนีนเนาะตอดไปจะสิยนะเดียตอดดิเงี้ยงจะได้เห็นงูเขียวหางใหม่หงคอยัวได้ นน้วบานเลยค้วหน่อยหมือนนนู้นมัวดเลยค้หนักปายองยดตัเยบรอยตัวใส่ซีมเหลือที่เยมเกีนนี่ราจออมาเลยปะเนี่ บ่าจะไปกินเงหน่อไหม้วชกับบดไปเ่นไปส่วนจ่าวัดได้กับบเติร์จะบอกบ่ไปไป้ไม่ได้ก็ไปยามความวางเรียน้อจะน้อยย่างหน้จีนอยยางหน้านี่ก็น้าก็ไปหั่นไปนีหันได้ยามหน้าก็บบรยากาแยามหน้าก็อยู่บ้านู่ไล้เราไปดีไปดำนามาอื่นน้นิมาอื่นังไป ม <gaze S 1> าขอเนาะก็เลยอยากกินก่อนพโมเมนเบิดนะขอขอขอเขาอะพี่น้องขอเลยอยากกินก่อนเนาะอะไรอย่างเงี้ยเพื่อนเดี๋เนาะหลังจากกินสุนดัมแล้วจะพากันนะฮะให้เพิ่อนอยู่ก่อนก็ไปอยู่เนาะเพรานั้นเมื่อบ้านเพราะว่ามีไอเอือยชิมาจากทางไทย ก็เลยนัดกันมื้อเป็นมื้ออื่นซะมื้ออื่นจังสิออกไปเนาะแล้วก็ว่าสิไปกินแกงน้ําม่ไปหากินอยู่บ้านต่างพุ่นแหละนัดกันเต็มอ้ยชวนชวนะโดนแหละโอ้ยอันันก็บ่ปิดนัดกันหลายมื้อแต่ว่าบ่ได้บ่ได้ไปักเทื่อเนาะแต่ว่ามื้อนีนัดกันีเนาะ มต่ว่าหาเบื้องมือหาที่ตับภาพซุมน้องสิโนะจะได้กะเป็นกำลังใจใจหนเน้เด้เอมือถีไปบาน้องซุปเนาะไปบาทต่างลางเนะหายข้นแกงใหม่แต่ว่าห้าวจบไปแบบแบบห<ป>ดไปกินนล้วนะไปห้าเลยไป,ไป,ปดูีามากินคับเออชงรักๆครับเชงเนธใช้มะขอ้อพอยาวมะขอ้ออยาสชมที่เนาะอ่ะคุณอำลาพาจากเด้อ ยา,า,างไรก็พาคนอะไรกนแซ่ไปกำลังใจให้ในพี่น้องเจอกันที่ไหนพี่นาร์เลสสุรคกินิของก,องกองาร์คารสวัสดีสวัสดีครับ